ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Triumph Thruxton R ปี 2017 นะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ มีของแต่งนะครับ โม่งมาจากศูนย์เลยนะครับ เบิกใหม่นะครับ 40,000 กว่าบาทพร้อมชุดแต่งนะครับ ครับผมดูได้เลยครับ ฝาครอบแข้งเครื่องสวยเลย แข้งเครื่องไม่มีพองนะครับ รถสวยๆเลยครับคันนี้ ครับผมรถมือเดียวออกห้างนะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ 3,000 กว่าโล เดี๋ยวลองดูกัน ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยนะครับ ครับผม สายคาเฟ่ต้องไม่พลาดนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันดูนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 3,554 กิโลเท่านั้นครับ ไมล์แท้ๆนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 369,000 บาทนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0842561536 TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามานะครับ BM Triumph ผมสู้สุดใจไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ